พี่ศิวา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจัน นั่งก่อนไหม
ขอบคุณค่ะ จันอยากมาดินเนอร์กับพี่ศิวาที่ร้านนี้ตั้งนานแล้วค่ะ พี่ศิวาเนี่ยรู้ใจจันที่สุดเลย
พี่ดีใจนะที่น้องจันชอบอ่ะ
ขอบคุณนะคะ ทีแรกอ่ะจันก็หลงน้อยใจว่าทำไมพี่ศิวาถึงไม่ค่อยไปเยี่ยมจันที่โรงพยาบาลเลย
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีพี่งานยุ่งตลอดเลยไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพอ่ะ คุณจันครับ
คะ
อ้าว นี่ผมทำเจ็บหรือเปล่าครับเลยมองหน้าผมแบบนั้น
เปล่าค่ะ ถ้าจันพูดไป พี่ศิวาก็คงไม่เชื่อ
ครับ
ทั้งชีวิตของจัน ไม่เคยมีใครใส่ใจจันแบบนี้มาก่อนเลย
อ๋อคุณจันก็พูดเกินไปนะครับ คุณแม่ของคุณจันไงครับ
อย่าให้จันพูดดีกว่าค่ะ บอกพี่ไปพี่ก็คงไม่เชื่อ เดี๋ยวจะหาว่า จันใส่ร้ายแม่ตัวเอง
มาพอดีเลยชอบทาน แล้วนี่ คุณจันจะให้ผมไปเป็นพยานเมื่อไหร่ครับผมไม่เห็นทางตำรวจติดต่อมาเลย
ขอบคุณพี่ศิวามากนะคะ แต่คงยังไม่ถึงขั้นนั้นมั้งคะ เห็นคุณแม่บอกว่าจะไปไกล่เกลี่ยกับทางพาลัยก่อน
ไก่เกลี่ยได้ยังไงครับเรื่องใหญ่ขนาดนี้นี่วางแผนฆ่าเลยนะครับ คนทำผิด ผมปล่อยไปไม่ได้ครับ
นี่พี่ศิวาเชื่อจริงๆใช่ไหมคะ ว่าพาลัยวางแผนฆ่าจัน
ก็ต้องดูที่ตำรวจสอบสวนเขานะครับ แล้วนี่คุณจันจะแจ้งความวันไหนเหรอครับ
ก็รอหลักฐานกับพยานอีกนิดหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวยังไงจันจะบอกพี่ศิวานะคะ
หลักฐานยังไงครับพวกรอยนิ้วมืออะไรพวกนี้เหรอครับ
ใช่เลยค่ะ นายประเมินเนี่ยเจอกล่องเครื่องมือของพาลัยที่ดัดแปลงรถตัวเอง ทิ้งอยู่ในถังขยะในโรงรถค่ะ ในนั้นเนี่ยมีแต่รอยนิ้วมือพาลัย
รอยนิ้วมือพาลัย
ใช่เลยค่ะ
ไม่น่าจะมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์รถอะไรแบบนี้นะครับ
ก็มีรอยนิ้วมือของหลายๆคนปนกันนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีของพาลัย
แล้วพวกพยานนะครับ
ก็ยายหวานยายแหวนนั่นแหละค่ะ เห็นเต็มตาเลยนะคะ ว่าพาลัยเนี่ยพาพวกเข้าไปทำรถ พอยายหวานยายแหวนเข้าไปดูอ่ะก็ถูกไล่ออกมา ที่พี่ศิวาซักจันแบบเนี้ย ทำให้จันคิดนะคะว่าตกลงพี่ศิวาเป็นห่วงจันหรือเป็นห่วงใครกันแน่
ไม่ใช่นะครับ คือผมเป็นห่วงความถูกต้องคุณจันน่ะเกือบต้องมาตายอย่างโหดเหี้ยม ผมปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้หรอกครับผมไม่ยอม
จันขอบคุณพี่ศิวามากเลยนะคะ
ครับ
ซ่อนในรหัสลับที่มีอยู่ในใจ วันหนึ่งจะเปิดเผยทุก